สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cream is happy โอเคค่ะ วันนี้นะคะครีมจะพามาอยู่กับ รายการ Unbox ของครีมนะคะ คือรายการนี้จะเป็นแนวแบบ Unbox บวกรีวิวแล้วก็บวกความรู้เล็กๆน้อยๆในการที่ครีมซื้อของมานะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมีแกะ Unbox กล่องจากเว็บสยามอินเตอร์หรือว่าเว็บที่ครีมสั่งมังงะมานะคะ แล้วก็จะมีการเปิดกุมังงะเล็กๆน้อยๆของครีมแล้วก็วิธีเก็บรักษาด้วยนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย วันนี้นะคะ แบบพัสดุมาส่งแล้ว แล้วแบบดีมาก คือครีมได้สั่งเรื่อง jujutsu kaisen นะคะ หรือว่ามหาเวทผนึกมาร ซึ่งครีมสั่งเป็นเล่มที่หนึ่งถึงสิบสี่ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบสอง บาทนะคะ ถ้าสั่งกับเว็บสยามอินเตอร์มีการฟรีส่งด้วยนะคะ ถ้า เจ็ดร้อย บาทขึ้นไปค่ะ ซึ่งครีมสั่งมาก็คือมันเหมือนลด เพราะว่าจากราคาเต็มมันจะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่เราซื้อมาได้ในราคา เก้าร้อยห้าสิบสอง บาท ถือว่าถูกมากเลยนะ ถ้าเราไปซื้อตาม อ่า เว็บอื่นเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันค่ะว่าข้างในร้านแพ็คให้เรายังไง แล้วก็จะไปดูว่าครีมมีอะไรบ้างค่ะ โอเค เริ่มแกะกล่องกันเลย โอเค ว้าว คือทางร้านแพ็คมา คือทางร้านแพ็คมาให้ดีมากเลยนะคะ แบบ อืม ชิชิชิ นี่นะคะก็จะเป็นหนังสือนะคะ มังงะของเราที่สั่งมาเนาะ โอเค เดี๋ยววางไว้ก่อน แล้วก็ ก็จะมีใบเสร็จของร้านนะคะ นี่เป็นใบเสร็จรับเงิน ก็ ใบเสร็จรับเงินของร้านก็จะบอกว่าเราสั่งอะไรมาบ้าง เบอร์โทรติดต่อร้าน แล้วก็เว็บไซต์นะคะ แล้วก็หากท่านได้รับสินค้าที่ไม่ตรงตามตามรายการที่เราสั่ง สามารถคืนได้ภายใน เจ็ด วันนะคะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ code ก็ได้ เพราะว่าในใบเสร็จจะมี คิว อาร์ code มาให้ แล้วก็บอกว่าราคาของอันนี้นะคะ ดีมากๆเลย เราจะเก็บไว้ก่อนนะ โอเค เรามา แกะมังงะ สิบสี่เล่มของเราเลยดีกว่า ต้องค่อยๆแกะนะ เพราะว่า คือเขาห่อบับเบิ้ลมาดีมากอะ ดีมากจริงๆ คือพยายามแกะแบบ แกะยังไงให้ไม่โดนหนังสืออะ เออ ต้องค่อยๆแกะนะระวังนะแค่โอเค ว้าว แล้ว อันนี้คือเจ็ดเล่มแรก โอเค โอเค โห อุ้ยมีรอยด้วยอ่ะ อืม มีรอย มีรอยแต่ก็ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะมีวิธีเก็บบอกด้วยนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าสีเล่มมีเล่มอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวขอเรียงเล่มก่อนนะ อุ้ย daddy โอเคค่ะ ทั้ง สิบสี่ เล่มอยู่กับเราเรียบร้อยแล้ว คือมันดีมากทุกคนแบบ สิบสี่ เล่มอะ แล้วเป็นแล้วเป็นมังงะมังงะชุดแรกเลยนะคะ ที่ครีมซื้อเพราะว่า คือเราเป็นติ่งอนิเมะอยู่แล้ว แล้วคือเราอะไม่ค่อยซื้อมังงะ แต่พอเรื่องเนี้ย เราก็เลยตัดสินใจซื้อ แล้วก็เป็นมังงะเรื่องแรกที่ซื้อแบบเป็นเซตครบ ที่จริงอะมันมีต่อเล่ม สิบห้า ด้วยนะ แต่ว่ามันคงยังไม่เข้าไทยมั้ง ก็ถ้าเข้าไทยก็คงจะติดตามต่อๆไปเรื่อยจนกว่ามันจะจบ โอเค ซึ่ง เราก็ยัง มีของอีกเยอะนั่นก็คือมังงะ แล้วก็ส่วนที่เป็นนิยาย อันนี้คือเราซื้อตามแบบ บี ทู เอส แล้วก็นายอิน อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่าตอนนี้ครีมมีอะไรอยู่บ้าง ซึ่งตอนแรกอะ ครีมอะชอบแบบชอบ jujutsu kaisen มาก แล้วเขาก็มีแบบเป็นนิยายด้วยนะ นี่เก็บไว้ในถุง ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมเก็บไว้ในถุงสองชั้น เพราะว่า เราหาซื้อถุงที่เขา ใช้เก็บอนิเมะไม่ได้ คือขอแนะนำนะคะว่าให้ใช้เป็นถุงซิปล็อกขนาด สิบห้าคูณยี่สิบ อย่าซื้อ อย่าซื้อไซส์อื่นหรือเล็กกว่านี้ ถ้าซื้อไซส์อื่นหรือใหญ่กว่านี้เล็กกว่านี้ใส่ไม่ได้ ซึ่งครีมเป็นคนที่ซื้อใหญ่มากกว่า ก็คือ ซื้อขนาด ยี่สิบคูณสามสิบ เป็นไงล่ะ ไม่รอดจ้ะ ก็คือใหญ่กว่าหนังสือไปมากเวอร์ แล้วแบบ เราซื้อมาแล้วอะก็แบบ ยังไง <laughs> ทำอะไรไม่ได้นอกจากแบบต้องไปหาซื้อแบบขนาดที่มันถูกต้องนะคะมาใส่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าครีมมี ก็คือถ้าเป็น jujutsu kaisen ฉบับนิยายค่ะ ตอนนี้เขามีเขามีมาสองเล่ม ก็คือมีเล่มหนึ่งยังไม่ได้แกะเลยเพราะอันนี้แอบแอบซื้อมาจากเว็บเนาะนะคะ อืม แล้วก็ มีเป็น แล้วก็มีเป็น jujutsu kaisen เล่มศูนย์ก็คือตอนนี้ jujutsu kaisen อ่ะเขามีแต่เล่มศูนย์เลยนะ แล้วก็มี ดาบพิฆาตอสูรเล่มที่ยี่สิบสามก็คือเล่มจบ ก็จะไม่ได้เก็บหมดเพราะว่ารู้สึกว่าเราอยากเสพเป็นอนิเมะเขาแต่ว่าที่อยากได้เล่มนี้เพราะว่าอ่าอยากรู้ว่าตอนจบเป็นยังไงก็เลยซื้อมานะคะ ในราคา แปดสิบ บาทซื้ออยู่ บี ทู เอส แล้วนี่นะคะก็เป็นของดาบพิฆาตอสูรเหมือนกันแต่ว่าเป็นโกเคนแบบเป็นเล่มเดียวจบมันจะเป็นอารมณ์แบบว่าอธิบายเรื่องของพี่กิยูแล้วก็เคียว เคียวจูโร่นะคะ คือพี่กิยูหล่อมากอ่ะ อันนี้นะคะเราซื้อที่นายอิน ได้มาในราคา แปดสิบ บาทนะคะทุกคนจาก เก้าสิบห้า บาท เพราะว่าเราเป็นสมาชิกของนายอินเนาะอะไรประมาณนี้ ซึ่งเล่มนี้ค่ะ เราก็ได้จากนายอินเหมือนกัน แต่ว่าในราคาราคาเต็มของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยสิบ บาท แต่ว่าครีมเป็นสมาชิก พอเราเป็นสมาชิกเราก็ได้ส่วนลดค่ะ ก็คือได้ส่วนลดตอนนี้เหลืออยู่แค่ สองร้อย บาท แต่ว่า ทุกคนการที่เราซื้อหน้าร้านเราก็ต้องซื้อราคาเต็ม ถ้ามีส่วนลดก็ได้ลดใช่ไหม แต่ถ้าเราซื้อกับเว็บ เหมือนกันค่ะคือถ้าเป็นตัวนิยายเล่มเนี้ยก็คือ ครีมได้มาในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทมือหนึ่ง แล้วก็เป็นตีพิมพ์ใหม่ซึ่งถ้าใครนะคะอยากอยากจะได้เล่มที่เป็นตัวนวนิยายในสยามอินเตอร์ก็มีนะซึ่งในสยามอินเตอร์ขายในราคาแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทมั้งเท่าเท่าที่ครีมเห็นแล้วก็ถ้าสมมติว่ามันมีช่วงหนึ่งที่แบบเล่มสองมาใหม่ๆเนี่ยมันแถมโปสเตอร์ด้วยนะคือแบบซื้อไม่ทันอ่ะเสียใจมากแต่ก็ไม่เป็นไรเผื่อเผื่อเขามีเล่มสามเราก็ค่อยซื้อเล่มเราก็ค่อยรอแบบ pre-order เล่มสามเราจะได้โปสเตอร์กับเขาบ้าง โอเคเดี๋ยวมันจะยาวเดี๋ยวเราจะมาแกะเล่มหนึ่งให้ดูก่อนเนาะโอเค แกะแบบแกะแบบ แกะแบบก็คือลองลองก่อนว่าแกะอุ้ยได้ไหมก็ขอโทษนะ แต่แต่ เล่มหนึ่งคือเล่มหนึ่งเนี่ยจะเป็นปกของอิตาโดริยูจิแล้วก็มีโกโจเซนเซ เมงุมิคิโรสกิโนบาระแล้วก็นานามิแล้วก็คนที่เขาอยู่ในเรื่องอะจำคนนี้ไม่ได้เลย <laughs> จำคนนี้ไม่ได้จริงๆแต่ว่าเขาโผล่มาเยอะอยู่นะอืมแต่ถ้าเป็นเล่มสองเนี่ย ขอขอแกะจากถุงนะเพราะว่า เนี่ยทุกคนมันแบบ มันใหญ่เวอร์อะที่หลังก็อย่าซื้อซิปล็อกมาผิดเด้อ นี่ซึ่งเล่มสองเนี่ยจะเป็นจะเป็นหน้าปกของคิโนสกิโนบาระนะคะคนเดียวซึ่งน่ารักมากสวยมากแล้วตอนนี้เราก็มีทั้งสองเล่มแล้วเด้อ นี่แต่ว่าเท่าที่ดูสีปกนะคะคือถ้าสีเล่มหนึ่งเนี่ยจะอ่อนกว่าเล่มสองเราไม่รู้นะว่าทำไมแต่ ก็คงแบบแต่มันมาจากสยามพลัสเหมือนกันนะคะสำนักพิมพ์เดียวกันซึ่งในตัวของมังงะที่เป็นมังงะเล่มเต็มเนี่ยก็เป็นของสยามอินเตอร์เหมือนกันนะคะทุกคน แล้วแบบแต่ละเล่มก็คือแบบ น่ารักไม่ไหวทุกคน คือแบบเติมเต็มความเป็นติ่งมากเวอร์ แล้วแบบดูเมเมงูมิดิน่ารักชิบหายเลยโกโจเซนเซโอ้น่ารักไม่ไหวเด้อ อืม นี่เด้อแบบ คือแต่ละเล่มมันดีมากโดยเฉพาะเล่มนี้ อันนี้คือ daddy ของเรานะคะยกให้เป็น daddy เพราะชอบมากชอบแบบ ชอบแบบผู้ชายมีอายุทำงานแบบน่ารักหล่อ น่ารักน่ารักดีดีดีโอเคทุกคน คือดีมากดีที่สุด ซึ่งวิธีการเก็บอนิเมะนะคะที่ครีมได้ไปศึกษามาเนี่ยเขาจะพยายามเนี่ยสมมุติว่าเราจะอ่านสมมุติเราจะอ่านเล่มนี้ใช่ไหมเราก็คือเราจะแกะตัวข้างบนเนี่ยแกะเลยแล้วก็เราจะเก็บถุงตัวนี้ไว้นะคะเพื่อว่าเราอ่านเสร็จแล้วเราก็ใส่ถุงอันนี้กลับคืนพอเราใส่ถุงนี้กลับคืนอ่ะเราใส่ถุงนี้กลับคืนแล้วเราก็ใส่ถุงซิปล็อกเนี่ยแล้วก็ไล่ไล่ลมออกให้หมดเนี่ยมันจะเป็นการถนอมตัวน้องเขาไว้ให้น้องเขาอยู่ด้วยกับเรานานๆนะคะ ก็คือไปเห็นวิธีนี้อ่ะจากใน TikTok แล้วก็เลยทำตามมาแล้วแล้วเพื่อนที่อ่านมังงะเหมือนกันกับเราก็บอกก็แนะนำว่าให้ใส่ถุงซิปล็อกไว้ก็จะดีมากแต่ว่าอย่านะคะทำอย่าหาทำกันนะคะคือห้ามซื้อถุงซิปล็อกที่มันใหญ่กว่าแล้วคิดว่าไม่เป็นไรมันได้ มันได้ที่ไหนอะดูอะ อะ ยี่สิบคูณสามสิบ มันต้องซื้อสิบห้าคูณยี่สิบสามอย่านะคะ อย่าไปทำตามนะคะ ซึ่งเงินเงินทองทองเนี่ยเราต้องอันนี้ไว้นะคะ แค่เก็บเงินซื้อมังงะก็ไม่มีจะเหลือแล้ว โอเค ซึ่งเวลาเราเก็บเราเก็บอย่างนี้เลยค่ะ เก็บแบบ ใส่ถุงซิปล็อกไว้แล้วก็ไปตั้งโชว์ตั้งโชว์อย่างนี้ แบบเราก็จะหันได้เป็นอย่างนี้แล้วก็ตั้ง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 ไว้อย่างนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็จบกันแค่นี้นะคะ ถ้าใครอยากให้ครีมรีวิวอะไรอีก หรือว่าอยากติดตามครีมนะคะ ก็ติดตามช่องกันไปเลยเดี๋ยวจะมีคลิปหลายคลิปออกมาให้นะคะ ส่วนถ้าใครอยากติดตาม ไอ จี Facebook ครีมเนี่ยจะขึ้นมาให้นะคะ ฝาก Subscribe และกดกระดิ่งให้ครีมด้วยนะคะ เผื่อว่ามีคลิปใหม่ๆคุณจะได้ไม่พลาดสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย